ทำยังไงให้คนสนใจสินค้าของเราเป็นหลักเนาะเรื่องโปรเจกต์คนน่าจะจำเป็นสีพื้นสีขาวเป็นหลักเนาะเป็น brand box สีขาวๆไว้วางเนี่ยคนต้องพักสายตาที่นั่นแน่ๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังไทยมาใช้ บวกกับลายเส้นวาดในปัจจุบันที่มัน modern modern ขึ้นอะไรเงี้ยในเมนูแสดงฉลากหรือรูปของสินค้าไม่ได้ แล้วเราจะ represent ความแตกต่างได้ยังไง แล้วเราจะขายได้ยังไง เพราะงั้นมันคือการไม่เท่าเทียมในการแข่งขันทางการตลาดเพราะว่าเราเพิ่งเกิดใหม่
วัตถุประสงค์ของเราอ่ะไม่ได้เป็นการทำเพื่อสร้าง branding มันแค่รู้สึกว่าพวกเรามี passion มีความสุขกับการเจอกับคนที่ชอบอะไรเหมือนเรา แล้วก็บางทีมันไม่ใช่การให้อย่างเดียวมันก็แลกเปลี่ยนกันอย่าง
การทำเบียร์ collab คือการเพิ่มเติมวาไรตี้ให้กับ community คนที่ตามดื่มเบียร์เรามาตลอด การมี collab เบียร์ไปให้เขาได้ดื่มเนี่ยมันคือการเปิดรสชาติใหม่ๆให้เขาได้ ถ้ามันไม่มีความหลากหลายก็เรียก CraftBeer ไม่ได้
ผมทำงานที่ซัมซุงครับประมาณปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนต่อโทที่อังกฤษตอนระหว่างเรียนก็กิน CraftBeer เยอะแล้วใช้เงินเยอะอยู่ แล้วก็เริ่มต้มเบียร์ batch แรกที่อังกฤษเสร็จแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเกิดกลับมาที่ไทยก็อยากทำงานเกี่ยวกับ CraftBeer ละนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นเข้ามาที่ไทยก็เลยทำงานผู้นำเข้า CraftBeer distributor CraftBeer ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ10 ปี
ส่วนเราทำงานอยู่โรงพิมพ์มาก่อน เป็นคนออกแบบที่โรงพิมพ์ แล้วทีนี้เปียวน่าเขาไปเปิดบริษัทใกล้ๆโรงพิมพ์เรา แล้วเราก็เป็น outsource ให้เขา หลังจากนั้นเขาก็รับงานฝิ่นเขามาเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าเขาอยากได้ตัวไปทำงานด้วย เราก็โอเคไป เพราะว่างานดีไซน์มันใกล้ๆกัน แล้วเราชอบสไตล์ประมาณนี้ด้วย
The Brewing Project จริงๆ มันเริ่มจากตอนเราเพิ่งสอบกรรมการเบียร์ผ่าน คือในฝั่งของ CraftBeer เนี่ยมันจะมีองค์กรที่แบบกำหนดมาตรฐานในการตัดสินในการประกวดเบียร์แล้วก็ออกข้อสอบให้คนที่สอบออนไลน์ผ่าน แล้วก็ไปสอบรอบชิมผ่านอะไรเงี้ยถ้าเกิดผ่านเขาก็ certify หรือให้การรับรองว่าคนนี้มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นกรรมการเบียร์ตอนนั้นเพิ่งสอบผ่านมาก็เลยรู้สึกแบบคันอยากจัดงานประกวดเจ๋งๆที่ไทยก็เลยคุยกับทีมว่าแบบถ้าเกิดเราอยากจัดงานประกวดสักงานนึงอ่ะมันทำยังไงให้ดึงดูดพอที่จะทำให้แบบคนต้มเบียร์ที่บ้านทั่วประเทศเขารู้สึกว่าเขาอยากส่งงานนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยคุยกันว่าถ้าเกิดว่าเราพาเขาหมายถึงพาคนชนะไปต้มเบียร์กับพวก partner หรือเพื่อนเราที่เปิดโรงเบียร์ต่างประเทศอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเหมือนความฝันเขาเหมือนกันที่ได้ทำงานกับ brewmaster ต่างประเทศ แล้วก็มีส่วนร่วมในการออกแบบสูตรถูกผลิตออกมาอย่างถูกกฎหมายแล้วก็จำหน่ายในไทย ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นว่าโอเคงั้นเราทำ The Brewing Project ทำงานประกวดเราพาคนชนะไปต้มเราก็ import เข้ามากระจายทั่วประเทศนั่นคือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ The Brewing Project แล้วกัน ผมว่ามันมี 2 ปัจจัย คือพอเราเริ่มทำแบบนั้นน่ะ ตอนนั้นจุดแรกปัจจัยแรกมันน่าจะเป็นเริ่มมีโรงเบียร์ที่เขาเรียกว่ารับ contract brewing คือหมายถึงว่ารับผลิตเบียร์ในประเทศ ซึ่งก็ชื่อ Thai Spirit อยู่ที่บางปะกงเนาะ ตอนนี้ก็เป็น partner ที่ดีมากๆกับพวกเราอยู่ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเราเจอกันหรือรู้จักกันได้ยังไง แต่ว่าก็เริ่มมีการคุยกันว่าเรา ย้ายมาผลิตที่ไทยสปิริตไหมหมายถึงว่าจากเดิมที่เราพาคนชนะไปต้มต่างประเทศจะเป็นซิดนีย์ออสเตรเลียจะเป็นที่อเมริกาก็ตามแต่จุดที่มันดีกว่าคือเราคุม supply chain ได้ง่ายขึ้น inventory การหมุนเวียนของสต็อกมัน fresh ขึ้นซึ่งมันดีกับคุณภาพของน้ำเบียร์เนาะแล้วก็เราเองก็เข้าไปดูเรื่อง quality check ได้ง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดที่เราเริ่มย้ายมาผลิตที่ในประเทศละเสร็จแล้วปัจจัยที่2ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เปลี่ยนจากงานแค่เป็นงานประกวดเบียร์แล้วพาคนชนะไปต้มเนี่ยผมว่ามันคือโควิดคือหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยผมจำได้เราประกาศด้วยซ้ำแล้วว่าเราจะจัด
ประกวดครั้งที่3
งานประกวดครั้งที่ 3 สไตล์เป็นแบบนี้แล้วโควิดมาปุ๊บมันกลายเป็นว่าเราจัดงานประกวดไม่ได้เนาะเพราะว่าแค่รวมตัวกันมันก็ไม่ได้แล้วเนาะการเดินทางต่างประเทศการจะเชิญเพื่อนเราที่เป็นกรรมการต่างประเทศเข้ามาช่วยตัดสินเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะลากยาวแค่ไหนล็อกดาวน์ผ่อนปลนหรือกลับมาล็อกดาวน์อีกอะไรมันไม่แน่นอนเลยทีมเราก็เลยคุยกันว่าแบบถ้างั้นรอไม่ไหวละเบนทำสูตรเบียร์ให้หน่อยผมก็เลยเริ่มทำสูตรเบียร์ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ให้หลังจากนั้นมันก็ยาวเลยกลายเป็นว่าจากคอนเซปต์เดิมที่เป็นการประกวดเบียร์พาคนชนะไปต้มต่างประเทศแล้วก็เอาเบียร์กลับเข้ามาขายในประเทศมันกลายเป็นแบรนด์เบียร์แบรนด์หนึ่งแล้วล่ะที่เหมือนเราช่วยดูเรื่องสูตรกับเรื่องการผลิตให้
แล้วก็ที่เราไม่ได้กลับไปจัดงานประกวดอีกเพราะว่ามีงานประกวดอีกงานหนึ่งที่ทำแล้วเจ๋งมากๆอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำดีแล้วอะเราก็ support ไปเป็นกรรมการให้เขาแทนอะไรเงี้ย เราเริ่มจากภาพจำดีกว่าเนาะเรื่องโปรเจกต์คนน่าจะจำเป็นสีพื้นสีขาวเป็นหลักเนาะมันเกิดจากการที่พอเราได้โปรเจกต์นี้มาเนี่ยต้องทำเบียร์ออกมาขายทำยังไงให้คนสนใจสินค้าของเราเป็นหลักเนาะเราก็เลยไปเดินดูตาม shelf ในห้างหรือว่าในร้านเบียร์ต่างๆเนี่ยพอเราไปเดินดูใน shelf อะสีเยอะมากเต็มไปหมดเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันมีอะไรสักอย่างไว้พักสายตาคนนะเป็น brand box สีขาวๆไว้วางเนี่ยคนต้องพักสายตาที่นั่นแน่ๆเขาต้องเดินเข้าไปดูแน่ๆบวกกับเราเอาจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังไทยมาใช้บวกกับลายเส้นวาดในปัจจุบันที่มัน modern ขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งเราตอนนั้นเรามี artist ที่ in-house ด้วยก็เลยนั่ง develop เบียร์ตัวแรกฉลากตัวแรกเนี่ยออกมามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีความไทยแต่ไม่ไทยเกินไปเพราะตอนนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วในตอนนั้นคือตลาดช่วงปี 2017อะครับคนส่วนใหญ่ที่ดื่มอะ CraftBeer ในประเทศเราอะเป็นชาวต่างชาติ 80% คนไทย 20% เพราะงั้นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศเราอะเขาต้องการหา local ดื่มอยู่แล้วเราเพิ่ม option ให้เขานอกจากแบรนด์เบียร์ที่มีอยู่แล้วในตลาดเนาะเราก็บอกว่ามีเบียร์ไทยอีกตัวหนึ่งนะโดยที่ใช้ฉลากมีความเป็นไทยเข้าไปมันเลยทำให้เพิ่ม option ให้เขาได้ในขณะเดียวกันคนไทยเองผมเหมือนรู้สึกเป็น culture คนไทยนะที่พร้อมจะสนับสนุนอะไรที่มันเป็นคนไทยทำคนตัวเล็กๆทำเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เกิดการพูดปากต่อปากหรือภาพจำแล้วคนก็ชอบฉลากกัน
จริงๆ ถ้าเสริมผมว่าตอนนั้นเหมือนเราไม่ใช่ CraftBeer ไทยเจ้าแรก เริ่มมี CraftBeer ไทยที่มีอยู่ในตลาดแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าฉลากเขาส่วนใหญ่อะจะแบบค่อนข้างทำเป็นเหมือนเพื่อ go inter คือมันไม่ค่อยมี
อืม
element ไทยๆแล้วกัน ซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆ
อืม
element ไทยมันหนึ่งคือมันต่างจากคนอื่นเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็
อืม
unique ดีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเหมือนแบรนด์ญี่ปุ่นหลายๆแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเขาใช้
อืม
typeface หรือว่าฟอนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านพวกเราอ่านยังไงไม่ออกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงมันก็เป็นเสน่ห์ดี
อืม เราแบ่งผลกระทบเป็น 3 กลุ่มนะกลุ่มผู้ผลิตกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้า แล้วก็ผู้บริโภค ผู้ผลิตทำเบียร์ออกมาไม่สามารถเล่าเรื่องว่าเราใช้ hop ตัวนี้เพื่อให้ได้รสชาติแบบนี้ เพราะอะไรเราไม่สามารถพูดได้ว่าเบียร์ตัวนี้ lactose free เบียร์ตัวนี้ gluten free หรือเบียร์ตัวนี้ใส่ถั่วไม่ใส่ถั่ว ซึ่งบางอย่างเป็นข้อมูลสำคัญมากๆที่ผู้บริโภคควรจะรู้แต่เราพูดไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าห้ามโฆษณา สุดท้ายเป็นเรื่องของดุลพินิจผู้ประกอบการร้านค้า basic ที่สุดเลยในเมนูแสดงฉลากหรือรูปของสินค้าไม่ได้ แล้วเราจะ represent ความแตกต่างได้ยังไง แล้วเราจะขายได้ยังไง ในเมนูไม่สามารถพูดถึง tasting note ของเบียร์ได้ แม้มันจะเป็น fact ก็ตาม เพราะสุดท้ายจะถูกดุลพินิจตีเป็นว่าโฆษณาเพื่อการดื่มทั้งที่มันอยู่ณจุดขายเนาะ อย่างที่ 3 ผู้บริโภค ซื้อเบียร์กลับไปดื่มที่บ้าน หรือไปดื่มเบียร์ที่ร้านมา ถ่ายรูปใช่ไหมอยากลงโซเชียลมีเดียลงรูปพร้อมกับบอกว่าเฮ้ยเบียร์ตัวนี้รสชาติเป็นแบบนี้นะ พูดถึง fact ล้วนๆเลยนะ
อืม
ก็ไม่ได้ เพราะถ้าลงปุ๊บก็โดนปรับอีกมาตรา 32 เพราะว่าในกฎหมายเขียนตัวใหญ่มากคำว่าผู้ใด ผู้ใดหมายถึงทุกคน มันไม่ได้หมายถึงผู้ประกอบการร้านค้า มันหมายถึงทุกคนก็ประชาชนธรรมดาก็โดนด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะงั้นมันคือการไม่เท่าเทียมในการแข่งขันทางการตลาด เพราะว่าเราเพิ่งเกิดใหม่ เราไม่สามารถแข่งขันทางการตลาดในเรื่องของการรับรู้เพิ่มเติมได้เลย ยกเว้นจะทำในสิ่งที่เราทำได้ในพื้นที่การขายแค่นั้น ช่วงทำออนไลน์อ่ะเราเปลี่ยนฝั่งออนไลน์เป็นฝั่งกระดานข่าวแทน เราเลยก็ไปโฟกัส in channel แทน
จริงๆต้องบอกว่าเราเคยสื่อสารทางฝั่งออนไลน์มาก่อน จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังสื่อสารในแบบที่เรารู้สึกว่ามันอย่างที่พี่บอกคือมันเป็นแค่กระดานข่าวแล้วกัน แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือถ้ายอมรับก็ในหมวกผู้นำเข้าอ่ะเราเองก็พยายามจะอัปเดตเบียร์ให้กับผู้บริโภค หรือแม้กระทั่งร้านค้าแล้วกันให้เห็นว่ามันมีแบรนด์อะไรใหม่ๆเข้ามา หรือมันมีตัวที่มันแบบ seasonal คือหมายถึงว่าทำไม่ได้ทำประจำอะไรเงี้ยเข้ามา ซึ่งถามว่ามัน work ไหมมันก็ผมใช้คำว่าระดับหนึ่งคือหมายถึงว่าวัตถุประสงค์เราอะแค่อยากให้ร้านค้าหรือแม้กระทั่งผู้บริโภครู้เฉยๆว่ามันมีเบียร์อะไรใหม่มาเนาะโอเคเราเห็น reach เราเห็นอะไรต่างๆ แต่ว่าในฝั่งคนออนไลน์ก็อาจจะรู้กันอยู่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของฝั่งออนไลน์อะต่อให้มันเห็น reach มันไม่สามารถคำนวณได้หรอกว่า หรือมันคำนวณได้ยากแล้วกันว่าไอ้ reach ตรงนั้น engagement ตรงนั้นมัน convert ไปเป็น sales หรือยอดขายจริงๆได้เท่าไหร่ ซึ่งประจวบเหมาะพอดีก็หลังจากที่เราสื่อสารทางออนไลน์มาสักพักหนึ่งเราก็ได้รับจดหมายให้ไปปรับความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายใหม่ประมาณนั้นว่าจริงๆแล้วมันแทบทำอะไรไม่ได้เลย
ทัศนคติ
คือเราก็พยายามผมจำได้ว่าเราพยายามถามเจ้าหน้าที่เหมือนกันว่าผมทำอะไรได้บ้าง ซึ่งเขาก็ไกด์มานิดหน่อย แต่ในท้ายที่สุดประโยคลงท้ายก็ประมาณว่าแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคงั้นเราไม่ควรจะไปยุ่งอะไรกับมันมากแล้วเราก็กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เรารู้สึกว่าอาจจะพอทำได้บ้าง
อืม
นั่นคือฝั่งออฟไลน์ สิ่งที่เราทำอ่ะเรารู้สึกว่าเราโฟกัส in channel คือหน้าร้านใช่ไหมครับแต่ว่าอันที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะส่งผลต่อแบรนด์ของเรา หรือทำให้คนอาจจะจำแบรนด์เราได้มากขึ้นอ่ะมันคือการเรื่อง building community ในยุคผมได้ใช้ว่าประมาณแบบ 4-5 ปีที่ผ่านมาในช่วงนั้นนะ community มันเล็กใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ community นี้มันโตขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็น แล้วก็มีคุณภาพคือหมายถึงว่าคนดื่มเข้าใจว่า CraftBeer มันเป็นยังไงคืออะไร ประวัติศาสตร์สไตล์แต่ละอย่างมันเป็นยังไง แล้วก็แม้กระทั่งคนต้มก็ตามแต่พวกเราเองสอนต้มเบียร์ด้วยซ้ำมีไปสอนจัดเวิร์กช็อปที่หอการค้าบ้าง หรือแม้กระทั่งต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆคือเรา ทำอีเวนท์ที่มันเป็นในเชิง educative แล้วกัน วัตถุประสงค์ของเราอ่ะไม่ได้เป็นการทำเพื่อสร้าง branding มันแค่รู้สึกว่าพวกเรามี passion มีความสุขกับการเจอกับคนที่ชอบอะไรเหมือนเรา แล้วก็บางทีมันไม่ใช่การให้อย่างเดียวมันก็แลกเปลี่ยนกัน อย่างผมอาจจะคุยลึกๆ เรื่องยีสต์กับใครสักคนที่อยู่ดีโผล่ขึ้นมาตามอีเวนต์แล้วก็มันก็แลกเปลี่ยนกันว่าเราเคยทดลองอะไรอย่างเงี้ยผมว่าในท้ายที่สุดอะพอเราทำผมใช้คำว่าเป็นกิจกรรมอะไรที่มันตามหน้าร้านอะไรเงี้ยผมว่าเจ้าของร้านเองก็อาจจะเห็นนะว่าพวกนี้มันจริงจังนี่หว่ามันบ้าเบียร์นะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่มาขายของหรือขายเบียร์เฉย
อืม
แล้วสุดท้ายผมเลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำณจุดขายเหล่านั้นน่ะมันก็คงทำให้ผู้บริโภคหรือว่าเจ้าของร้านอาจจะเชื่อมั่นใน Product พวกเรามากขึ้น
Collab ก็มันเป็น part หนึ่งของ culture ของ craft beer เนาะถ้าต่างประเทศเนี่ยเขา collab กันเยอะมาก แต่ละโรงเบียร์เขาก็ collab กันมัน collab กันข้ามประเทศก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เราคิดว่าการ collab มันสำคัญก็คือหนึ่งเลยเราได้พัฒนาตัวเองในเรื่องไม่ว่าจะเป็นน้ำเบียร์หรือเรื่องฉลากเองก็ตามเราได้เล่นสนุกนอกกรอบที่เรามี
อืม
เพราะว่าใน core product เราอะเราไม่สามารถไปสนุกอะไรกับมันได้แล้วเพราะว่ามันคือรสชาติที่ทุกคนรู้จักคุ้นเคย แล้วก็เป็น safe zone ของเขาไปแล้ว การทำเบียร์ collab คือการเพิ่มเติม variety ให้กับ community คนที่ตามดื่มเบียร์เรามาตลอด การมี collab เบียร์ไปให้เขาได้ดื่มเนี่ยมันคือการเปิดรสชาติใหม่ๆให้เขาได้รู้บ้าง บางทีเราทำเบียร์เปรี้ยวออกมา มันเป็นสไตล์ที่ไม่ได้รับความนิยมหรอก แต่ว่ามันเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่า CraftBeer มันคือความ variety เนาะมันคือความหลากหลาย ถ้ามันไม่มีความหลากหลายก็เรียก CraftBeer ไม่ได้ แล้วก็ไป collab กับทั้งออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อเมริกา ญี่ปุ่น รวมถึงคนไทยที่ทำแบรนด์ด้วยกันก็ collab กันเหมือนกัน ผมว่าการ collab มันคือการแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ร่วมกันแล้วจริงๆมันคือเพื่อนเล่นกับเพื่อนอะ
ซึ่งในแง่ Marketing <laughs> มันก็อาจจะทำให้ทั้งร้านค้าหรือผู้บริโภคเห็นว่าแบรนด์เรามันมี movement อะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ในยุคหนึ่งที่จริงๆ ยุคปัจจุบันด้วยซ้ำที่ร้านค้าเบียร์เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะขายเบียร์ตัวเดิมๆตลอดเวลา
อืม
เขาต้องการหา เบียร์ที่มันใหม่ๆ หมายถึงว่าบางทีอาจจะผลิตมาน้อยๆด้วยซ้ำเพื่อให้ลูกค้าของร้านรู้สึกว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นการที่เราจะขายเบียร์แค่ตัวที่ผลิตประจำอย่างที่พี่บิวใช้คำว่าเป็น core product หรือเป็น core series อะไรอย่างเงี้ยบางทีร้านเขาอาจจะรู้สึกว่าผมใช้คำว่าน่าเบื่อได้ไหมหมายถึงว่ามันตัวเดิมๆเกินไปแล้วกันนั้นการมี
อืม
collab ที่เป็น volume เล็กๆ หรือปริมาณการผลิตเล็กๆอะแต่ว่ามีอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็ยินดีที่จะสนับสนุนหรือทดลองเอาไปขายที่ร้าน จริงๆ ทุกวันนี้ผมว่าก็ยังเป็นแบบนั้น ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนแบบ ต่อให้เจอตัวที่ชอบแล้วอ่ะก็ยังรู้สึกยินดีที่จะลองตัวใหม่ๆ เหมือนเอา experience เอาประสบการณ์มากกว่า ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราพยายามทำ seasonal product หรือว่า collaboration กับเพื่อนๆ หรือโรงเบียร์ต่างประเทศอยู่เรื่อยๆอะไรแบบนั้น การทำแบรนด์เบียร์ในมุมผมอ่ะคนส่วนใหญ่หมายถึงว่ายิ่งโดยเฉพาะแบบคนที่ทำเบียร์ homebrew ขึ้นมาเริ่มต้นจากตรงนั้นน่ะผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นค่อนข้างเป็น artist เนาะคือจะเป็นคนที่รู้สึกว่าทำเบียร์ได้ดี แต่ว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในภาพธุรกิจภาพใหญ่หรือตลาดมันเยอะ ผมว่าจริงๆอ่ะการทำแบรนด์ให้มันผมใช้คำว่าประสบความสำเร็จหรืออยู่รอดแล้วกันคืออย่างน้อยมันก็ต้องในเชิงตัวเลขมันต้องไม่ขาดทุนเนาะคือหมายถึงว่าคุณทำเบียร์ออกมาได้ดีมากๆ แต่ว่าในระยะยาวถ้ามันขาดทุนมันก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมครับผมว่าสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจเกี่ยวกับ CraftBeer หรือการทำแบรนด์ก็ตามแต่มันต้องอยู่รอดเนาะในมุมผมสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเข้าใจธุรกิจมาระดับหนึ่งแล้วกัน พวกผมอาจจะโชคดีหน่อยคือหมายถึงว่ามีbackground ในการอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มา 10 ปี หรืออะไรแบบนี้มันเริ่มเห็นอะไรบ้าง มันเริ่มเห็นว่าอะไรคือช่องว่างอะไรคือเทรนด์ของแต่ละยุคสมัยมันก็ไม่เหมือนกัน สมมุติว่าถ้าถามว่าอยู่ดีๆให้ผมทำเบียร์10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอาจจะเป็นเบียร์ที่ดีมากก็ได้นะ แต่ว่าคนจะกินซ้ำมันเรื่อยๆจริงๆหรือเปล่า ผมต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ ผมต้องใส่packaging แบบไหน แล้วเงินทุนที่ผมต้องใช้สต็อกที่มันต้องค้าง วิธีการจัดเก็บ วิธีการ distribute หรือแม้กระทั่งการเข้าใจเรื่องกฎหมาย คือมัน detail มันเยอะมากอะ่ะ เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งถ้าผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือการเข้าใจในพื้นฐานธุรกิจในอุตสาหกรรม ไม่งั้นก็แบรนด์อยู่ไม่รอดก็มันก็ทำแบรนด์ลำบาก หรือว่าทำธุรกิจต่อไปลำบาก
ถ้าเสริมพี่เบนก็น่าจะเป็นเรื่องการสร้างทีม เพราะว่าทำเบียร์ก็เรื่องหนึ่งขายเบียร์อีกเรื่องหนึ่งเลยผมว่าการสร้างทีมหรือมีคนคอย support คิด business model ให้เคลียร์ช่วยมากๆ รู้ว่าทำเบียร์เนี้ยขายใครขายที่ไหน ก่อนที่จะเริ่มทำด้วยนะ มันอันนั้นสำคัญที่สุด
อย่างน้อยจบในกระดาษก็ยังดี ลองทำอย่างที่พี่บอกจะทำเป็นแบบ business model canvas เริ่มต้นจะไปนั่ง run feasibility อะไรก่อนก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยมันต้องเห็นช่องทางก่อนนิดนึงแล้วกัน ก่อนที่จะแบบอยู่ดีๆ ก็เริ่มทำอะไรเงี้ย คือถ้ายอมรับแบบเอาวันณวันนี้นะณปี 2025 ต้นปีเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะเป็นขาลง
อืมวันนี้ อืม
ถ้าในยุคที่มันอาจจะ 4-5 ปีก่อน เราจะเห็นเลยว่า เฮ้ย มันมี community แบบมี interaction กันชัดเจนอะ
อืม
ผมสามารถเห็นเบียร์บล็อกเกอร์โพสต์รีวิวเบียร์ได้ว่าเขารู้สึกว่าเบียร์ตัวนี้เป็นยังไง เขาได้กลิ่นรสอะไร
อืม
mouthfeel เป็นยังไง ชอบไม่ชอบในมุมของเขา แล้วเราก็จะเห็นคนติดตามหรือแม้กระทั่งถกเถียงกันใน community ใด community หนึ่งเลยเราเห็นเทรนด์ของการไปต่างประเทศแล้วหยิบเบียร์แปลกๆมา แล้วก็โพสต์มาเพื่อนัด sharing กันเบียร์บางตัวขวดละ 3,000 กว่าบาท ก็คือแบบนั่งหาคนหารกันมันก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นแบบนั้นแล้ว มันมีไหมมันยังมีบ้างน้อยลง เมื่อก่อนมันจะมีเบียร์ที่แบบแม้กระทั่งในอเมริกายังต้องไปต่อคิวกันยาวๆ เพื่อซื้อได้คนละแค่ 4 กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เนี่ยเบียร์แบบนั้นถูกนำเข้ามาที่ไทยบ้าง เมื่อก่อนมันขายง่ายมากเลย คือหมายถึงว่าทุกคนแย่งกันซื้อเพราะทุกคนรู้สึกว่าโหมีแบบนี้ที่ไทยด้วยเหรอ เดี๋ยวนี้ต่อให้มีแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขายเร็วแบบนั้นแล้ว มันยังมีคนดื่มไหมมันมีนะ แต่ว่าเราเห็นจริงๆว่ากำลังซื้อมันลดลง ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดจากภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่คนใช้จ่ายลดลงด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้ยอมรับตรงๆก็คือมันส่งผลกับตลาด CraftBeer แน่ๆเรารู้สึกได้จริง ๆ ว่าคนใช้จ่ายเกี่ยวกับ CraftBeer น้อยลง ตอนนี้คือทั้งกฎหมายทั้งในเชิงการผลิตทั้งในเชิงการผมใช้ว่าการโฆษณาได้ไหม
การโฆษณา
มันยังไม่ถูกปลดล็อกผมใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดว่า2สิ่งนี้มันไปด้วยกันมันดีขึ้นมันอาจจะเป็นอีกเวฟหนึ่งก็ได้ที่แบบว่าคนอาจจะผลิตมากขึ้นแล้วก็คนที่ไม่เคยดื่มอาจจะลองมันมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีกลุ่มคนที่หันมาดื่ม CraftBeer หรือสนใจ CraftBeer มากขึ้นผมใช้คำว่าเป็นไปได้หรืออย่างน้อยแค่ที่พี่บอกว่าถ้ากฎหมายในเชิงโฆษณามันดีขึ้นทั้งในแค่แบบแค่มันเลิกคลุมเครือ
อืม
แค่นั้นก็ดีแล้วนะอย่างน้อยผู้ประกอบการหรือว่าผู้บริโภครู้ว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้คือทุกคนพอไม่รู้ก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วกันเพราะว่ามันเสี่ยงไปหมดเนาะ
อยากให้มันโฆษณาได้วะอยากให้พูดได้ว่าเบียร์
แบบไม่เกินจริง
อยากโพสต์ลงออนไลน์แล้วแบบบอกว่าเบียร์กูรสชาติแบบนี้นะ brewer แม่งตั้งใจทำชิบหายเลยอยากให้ได้รสชาติแบบนี้ tasting note แบบนี้กูตั้งใจทำฉลากชิบหายเลยกูอยากบอกว่ากูซ่อนอะไรไว้ในฉลากบ้างอยากให้แม่งเป็นเรื่องปกติเฉยๆอะทุกวันแล้วทำแบบนั้นพูดได้แบบนั้นก็พอแล้วแค่นั้นเดี๋ยวมันก็โตเอง เราคิดว่างาน DAMN แม่งเจ๋งอย่างหนึ่งตรงที่ว่ารวมทุกองค์ประกอบของธุรกิจกลางคืนมาไว้ด้วยกันอะเพราะว่าเวลาเราไปออกงานแต่ละงานอะมันจะค่อนข้างแยกย่อยเฉพาะแต่ถ้ามางาน DAMN แล้วเรารู้สึกเราอยากเปิดร้านไปงาน DAMN แม่งได้ contact ครบแน่หรืออย่างน้อยกูได้ความรู้มาแน่ๆได้โบรชัวร์มาเป็นกองแล้วแบบมานั่ง list ดูว่าเฮ้ยอ๋อเรื่องนี้เราไม่เคยคิดถึงเช่นแบบยามอย่างเงี้ยกูดูแต่ครัวกูดูแต่เครื่องดื่มกูดูแต่เครื่องเสียงแต่กูไม่เคยคิดถึงยามเลยว่ะต้องคิดถึงเหมือนกันอะไรเงี้ย
เรา happy อยู่แล้วเวลาที่มีงานที่รู้สึกว่าก็เจอเพื่อนๆในวงการทุกงานก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็ผมเชื่อว่าพอมันเป็นงานที่มีผู้ประกอบการหลากหลายมากขึ้นคือหมายถึงว่าปกติเวลาเราจัดงานเบียร์กันมันก็จะเป็นแค่คนที่อยู่ในวงการ CraftBeer เนาะ
อืม
พอมันรวมไปถึงภาคธุรกิจกลางคืนมันก็รู้สึกว่าเราก็จะได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่นๆจะสุราแบบอื่นหรือแม้กระทั่งจะอย่างที่พี่บอกอะแบบอื่นสุดท้ายผมว่าบางทีเราอาจจะเจออะไรใหม่ๆหรือได้ collab กับคนใหม่ๆก็ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็สนุกเสมอแล้ว
อืม
ผมชื่อเบนครับชื่อจริงชลัดว่องสิริชนตอนนี้ก็ดูแลสูตรเบียร์กับการผลิตเบียร์ภายใต้แบรนด์ The Brewing Project ครับ
เราชื่อบิวครับธราทิพย์ธงชัยภูมิเป็น art di ของ The Brewing Project ครับ